สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ The Royal Rides วันนี้เราจะพาคุณมาพบกับการกลับมาของตำนาน 2025 Isuzu Panther รถ MPV ที่เคยครองใจใครหลายๆ คนตอนนี้ได้รับการปรับโฉมใหม่ให้ทันสมัยขึ้น พร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยมาดูกันว่า Panther รุ่นใหม่นี้จะสามารถกลับมาทวงบัลลังก์ของมันได้หรือไม่ ขีดขีดขีด ตอนที่ 1 การออกแบบภายนอก ภาพหมุน 360 องศารอบตัวรถ Isuzu Panther 2025 ได้รับการออกแบบใหม่หมดจดแต่ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของรุ่นเดิม ด้านหน้ามาพร้อมกับกระจังหน้าแบบหกเหลี่ยมและไฟหน้าเลดที่ให้ความสว่างและดูทันสมัยมากขึ้น ภาพ close up ของล้ออัลลอยเส้นสายด้านข้างและดีไซน์ด้านท้าย ด้านข้างมีเส้นสายที่แข็งแกร่ง พร้อมล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้วที่เสริมความสปอร์ตขณะที่ด้านหลังมาพร้อมไฟท้ายเลดและสปอยเลอร์ที่ช่วยเพิ่มความโฉบเฉี่ยว แสดงสีของรถในหลายเฉดสี Panther 2025 มีให้เลือกหลายสีไม่ว่าจะเป็น Arctic Silver Metallic Dune Grey Metallic และ Bright Red คุณสามารถเลือกสีที่เข้ากับสไตล์ของคุณได้เลย ขีดขีดขีด ตอนที่ 2 แดชบอร์ดภายในและฟีเจอร์ ซูมไปที่แดชบอร์ด เบาะนั่ง และหน้าจออินโฟเทนเมนต์ เข้ามาดูภายในกัน Panther ใหม่มาพร้อมกับแผงคอนโซลแบบ two-tone ที่ให้ความหรูหราหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 7 นิ้วรองรับ Android Auto และ Apple CarPlay ให้คุณเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างง่ายดาย ภาพเบาะนั่งและพื้นที่เก็บสัมภาระ ด้วยที่นั่ง 3 แถวรองรับได้สูงสุด 7 คน Panther 2025 ออกแบบมาเพื่อครอบครัวโดยเฉพาะ และถ้าต้องการพื้นที่เก็บของมากขึ้น คุณสามารถพับเบาะแถวที่ 2 และ 3 ได้ แสดงฟีเจอร์อื่น ๆ เช่นระบบแอร์อัตโนมัติและช่องเก็บของ ยังมีฟีเจอร์อื่น ๆ เช่นระบบแอร์อัตโนมัติ พอร์ต USB หอลายจุด และช่องเก็บของอเนกประสงค์ทำให้ทุกการเดินทางสะดวกสบายขึ้น ขีดขีดขีด ตอนที่ 3 เครื่องยนต์และสมรรถนะ ภาพรถวิ่งบนถนนและเส้นทางวิบาก Panther 2025 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด 2.5 ลิตร 4 สูบ ให้กำลัง 136 แรงม้า และแรงบิด 320 นิวตันเมตร แรงดีไม่มีตกไม่ว่าจะขับในเมืองหรือเดินทางไกล แสดงตัวเลขอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันบนหน้าจอ และที่สำคัญมันยังประหยัดน้ำมันมาก อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ 14 กิโลเมตร ลิตร แสดงตัวเลือกเกียร์ มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ตอบโจทย์ทั้งสายขับลุยและขับชิล ขีดขีดขีด ตอนที่ 4 ระบบความปลอดภัยและเทคโนโลยี แสดงฟีเจอร์ความปลอดภัยในรูปแบบแอนิเมชัน เรื่องความปลอดภัยก็จัดเต็ม Panther 2025 มาพร้อมถุงลมนิรภัยคู่หน้า ระบบเบรก ABS บวก EBD และเซ็นเซอร์ช่วยจอดด้านหลัง แสดงฟีเจอร์เทคโนโลยีเพิ่มเติม นอกจากนี้ยังมีกล้องมองหลัง ระบบตรวจวัดแรงดันลมยาง และระบบควบคุมเสถียรภาพเพื่อเพิ่มความมั่นใจในทุกการขับขี่ ขีดขีดขีด ตอนที่ 5 ราคาและรุ่นย่อย แสดงรถแต่ละรุ่นพร้อมราคา Isuzu Panther 2025 มีให้เลือก 4 รุ่น Smart รุ่นเริ่มต้นราคาประมาณ 900,000 บาท LV รุ่นกลางเพิ่มออปชั่นภายในราคาประมาณ 1 ล้านบาท LS รุ่นพรีเมียมมีฟีเจอร์ความปลอดภัยครบราคาประมาณ1ล้าน2แสนบาท Grand Touring รุ่นท็อปสุดเพิ่มดีไซน์พิเศษและฟีเจอร์ระดับไฮเอนด์ราคาประมาณ1,350,000 บาท ถือเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับ MPV อเนกประสงค์แบบนี้ ขีดขีดขีด ตอนที่ 6 สรุป Panther 2025 คุ้มค่าหรือไม่ พิธีกรยืนข้างรถสรุปรีวิว สรุปแล้ว 2025 Isuzu Panther เป็น MPV ที่กลับมาอย่างสมศักดิ์ศรี ทั้งดีไซน์ใหม่ ขุมพลังแรง และเทคโนโลยีครบครันถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับครอบครัวและสายเดินทาง แสดงภาพครอบครัวขับรถออกไปอย่างมีความสุข หากคุณกำลังมองหารถที่ทนทานนั่งสบายและพร้อมลุยทุกเส้นทาง Panther 2025 เป็นตัวเลือกที่คุณไม่ควรพลาด ขีดขีดขีด ฉากจบ พิธีกรโบกมือพร้อมโลโก้ The Royal Rides ขึ้นจอ ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้เพื่อไม่ให้พลาดรีวิวรถใหม่ๆ เราจะกลับมาพบกันอีกครั้งในคลิปหน้า